ในสังคมโลกเลยเนี่ยถ้าพูดถึงในแวดวงสื่อสารมวลชนแล้วเนี่ย ถ้าสำหรับสื่อมวลชนไทยถ้าเทียบกับ สื่อมวลชนในโลกอาหรับ
อืม
ก็จะเห็นว่าผู้หญิงที่เป็นสื่อมวลชนในโลกอาหรับเนี่ยยังต้องเผชิญกับการทำงานที่มีการกีดกันแล้วก็มีความยากลำบากมีอุปสรรคอันเนื่องมาจากฐานคติเรื่องเพศ
ครับ
อยู่สูงมากคือในสังคมไทยเนี่ยเราคิดว่าช่องว่างความต่างหรือความ บทบาทระหว่างผู้หญิงและผู้ชายในสื่อมวลชนโดยรวมเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเราไม่ได้คิดว่า มีช่องว่างหรือความแตกต่าง ในวงการสื่อสารมวลชนมากนะอาจจะมีช่องว่างอยู่บ้างในระดับว่าคนที่ขึ้นไปสู่ระดับของการเป็นผู้บริหารสื่อหรืออะไรแบบนี้เนี่ยโอเคอาจจะยังเป็นผู้ชายเยอะกว่าหรือถ้ามองไปในโครงสร้างแบบอย่างกสทช. 11 คนใช่ไหมหรือ9คนพี่จำไม่ได้แต่ว่ามีผู้หญิงคนเดียวในจำนวนนั้นคือถ้าพูดถึงโครงสร้างระดับบนมันอาจจะยังมีปัญหาแต่ถ้าในโครงสร้างลักษณะที่เป็น ทั่วไปเนี่ยบ้านเราดีกว่าอีกหลายที่ พูดถึงนี่เป็นปัญหาในระดับสังคมโลกเนาะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยคือในระดับ สังคมโลกเนี่ยองค์กรที่อย่าง มูลนิธิสื่อสตรีสากลหรือที่เรียกว่า International Women's Media Foundation ซึ่งเป็นองค์กรที่มอบรางวัลให้นักข่าวผู้หญิงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ทำงานวิจัยแล้วก็ศึกษาเรื่องห้องข่าวแต่เขาไม่ได้ศึกษากรณีประเทศไทยแล้วก็ปรากฏการณ์หลายที่เนี่ย ในระดับ คือไม่ใช่เฉพาะระดับบริหารด้วยซ้ำ แม้กระทั่งในระดับปฏิบัติงานในระดับห้องข่าวของการตัดสินใจ Newsroom คนที่จะมีส่วนในการตัดสินใจใน Newsroom ก็เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง